ขอเบรกมาเมาท์มอยกันหน่อยดีกว่า ได้ยินว่าช่วงนี้เตรียมตัวขึ้นคอนเสิร์ตใหญ่ของหนุ่มบี้สุกฤษฎิ์รุ่นพี่เดอะสตาร์กันเต็มที่เลยใช่ไหมตื่นเต้นกันไหมอะตัวเอง
ตื่นเต้นมากครับผม ตอนแรกก็เราก็เกรงๆกันนิดหนึ่งนะฮะว่าเป็นคอนเสิร์ตใหญ่ด้วยแล้วก็เป็นคอนเสิร์ตของพี่บี้อ่ะพี่บี้ก็คือโอ้โหเบอร์หนึ่งของพวกเราอยู่แล้วนะครับ
ถ้าปลื้มจริงๆก็คงเป็นพี่โดมเดอะสตาร์พี่โดมจารุวัฒน์ค่ะเป็นสายร้องเหมือนกันแต่ถึงว่าพี่โดมเขาจะเป็นคนที่มีเสน่ห์มากเวลาอยู่จริงๆก็ต้องบอกว่าสี่โพธิ์ดำทุกคนแหละ ก็ถ้าฉันตอบสี่โพธิ์ดำเธอก็ไม่เหลือใครแล้ว
ครับผมแต่สำหรับผมนี่จะชอบสองคนนะครับ ชอบพี่เอ็มกับพี่บี้ครับผม ซึ่งพี่บี้เนี่ยผมจะชอบในเรื่องของความพยายามครับที่พี่บี้ฝึกฝนตัวเอง ส่วนของพี่เอ็มนี่จะเป็นของเรื่องการร้องครับ แล้วก็พี่บี้ทั้งสองก็คนเชียงใหม่เหมือนกันด้วยนะฮะ
ค่ะสำหรับหนูหนูชอบแก๊งพี่ๆสีโพธิ์ดำเหมือนกันเพราะเหมือนกับเฮ้ยเขารวมทุกอย่างไว้ในแก๊งนี้จริงๆ ไม่ว่าจะร้องเพราะ
อันนี้ถูกต้องที่เขาไม่ได้เจาะจงใครเป็นพิเศษ
เออ
ของผมเนี่ยคือพี่บี้เลยครับ แล้วก็เราก็ดูพี่เขาเป็นไอดอลมาตลอดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเต้นหรือเรื่องร้องอะไรเงี้ยครับ
ครับผมส่วนผมก็เป็นพี่บี้เหมือนกันครับผม